ให้เสียงพากย์โดย คิเนกิ
ท่านพี่คะ ท่านพี่คะลำบากหน่อยนะคะท่านพี่
ใช่ ท่านพี่เอง เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอเรม
หนังสือโป๊จะดีกว่าไหมถ้าวาดร่างของนิทรรศการฤดูร้อน เหมือนท่านพี่จะบอกแบบนั้นนะคะ
ไม่นะ ไม่ได้หมายความว่าเรมถูกกระแทกและถูกมัดหรือเขินอายอะไรหรอกนะใช่ไหม
อาจจะถูกท่านพี่ทำแบบนั้นก็ได้
อืม
มาทำกันไหมคะ?
มาทำกันไหมคะ